สวัสดีครับ ผมเกรียงศักดิ์นะครับ จากร้าน PK Ink Shop ซ่อมคอมพิวเตอร์ และปรินเตอร์เอกชัยบางบอนนะครับผม วันนี้ผมจะมาสอน เช็คปรินเตอร์ Canon G3000 นะครับ อาการก็คือว่า print test แล้วหมึกออกไม่ครบสีนะครับแม่สี ขาดสีเหลืองไปนะครับนี่ครับ สีเหลืองไม่ออก เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีแก้อีกหนึ่งวิธีนะครับ โดยที่เราไม่ต้อง ไปยุ่งที่ระบบเครื่องและ ที่ตัวซอฟต์แวร์นะครับผม ตอนนี้เราก็ ผมได้เปิดฝา ชุด สแกนเนอร์ขึ้นแล้วก็ ล็อกหมึก แล้วก็เอาตลับสีออกมาเช็คนะครับ นี่ผมถอดตลับสีออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับ ตลับสีของ Canon G3000 ครับผม ก็มาเช็คดูนะครับแล้วจะเวลาเช็คก็คือ ถอดออกมาจาก ตรงช่องใส่ตลับมือนะครับ แล้วก็เอาทิชชู่นะครับซับดูรูดดู คือออกแต่น้ำเงินกับแดงนะครับ ขาดสีเหลืองไปครับผม อย่างนี้เรารู้แล้ว สีเหลืองไม่ออกเราก็ จะมา แก้อีกวิธีหนึ่ง ก็คือ ให้เราหาสลิง อย่างเงี้ยครับสลิงเปล่าพร้อมสายยาง สายยางตัวนี้ก็คือจะอยู่ในเครื่องปริ้นที่ไม่เสียครับรื้อแล้วก็เอามาตัดเอามาใส่ สลิงขนาด5 cc นะครับ สลิงตัวนี้ก็มีขายตามร้านขายยาทั่วไปนะครับผมแล้วก็ใช้สาย cable tie รัด สลิงไปครับแล้วก็ เปิดช่องใส่หมึกสีเหลืองนะครับเปิดออกปุ๊บแล้วก็เอาปลายสายยางจุ่มเข้าไป แล้วก็ดึงสีออกมา ดึงสีเหลืองที่ไม่ออกครับ ดึงประมาณสัก3 cc ครับนี่ครับประมาณนี้ก็พอ ปิดช่องไว้เหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็เอาผ้าซับ สายยาง ให้มันสะอาดหน่อยเดี๋ยวเราจะ มาดูวิธีทำกันนะครับผม วิธีทำ ก็คือ แต่เราต้องรู้ช่องก่อนเนาะว่า ช่องไหนเป็นสีอะไร ด้านบนเป็นสีแดงนะครับ <coughs> ด้านซ้ายน้ำเงิน ด้านขวาก็คือสีเหลืองช่องสีเหลืองนะครับผม ตลับสีของ Canon G Series ช่องสี และเบอร์ตลับหมึกใช้เบอร์เดียวกันครับผม ก็เอา เนี่ยครับเอาปลายสายยางตัวนี้จุ่มไปในช่องตัวนี้ ช่องใส่ตลับสีเหลืองนะครับ กดเข้าไปให้สุด กดไปให้สุดเสร็จปุ๊บ เราก็วาง ตรงนี้ครับ นะครับ พอเราเอา จุกยางใส่ไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็หากล่องหมึกแบบนี้อันนึงแล้ว ก็บีบตรงนี้ไว้ครับเนี่ย กดไว้แล้วก็ดันสายสลิง นะครับแบบนี้ครับ หมึกก็จะยุบลงตามมือที่เราดันลงไป ก็รอสักพักให้หมึกมันไหลออก ไหลเข้าเป็นตลับแล้วก็จะดันออกที่หัวพิมพ์นะครับผม ดันให้เกือบสุดนะครับ เสร็จปุ๊บก่อนเราจะดึงสายออกแล้วก็ดึง หมึกขึ้นมานิดนึง เดี๋ยวแรงดันมันจะ ถ้าเกิดเราไม่ดึงหมึกขึ้น พอเราถอดปลายจุกยางออกหมึกมันจะกระชอกนะครับผมดึงนิดนึง ประมาณนี้ มีแต่ฟองอากาศขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ เสร็จปุ๊บแล้วก็ดึง จุก ที่ตรงหัว สีเหลืองออกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เอาทิชชู่เหมือนเดิมนะครับผม เช็ค สีเหลืองนะครับว่าออกหรือเปล่าที่เราไล่เมื่อกี้ครับ โอเค สีเหลืองมาแล้วครับ เนี่ย3เส้น นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนทิชชู่ใหม่มันเลอะ พอเราไล่เสร็จปุ๊บ แล้วก็เอามา test โดยการซับหมึก ที่หัวพิมพ์ดูออก3เส้นอย่างนี้โอเคนะครับผม ใช้ได้ เนี่ยครับ พอได้เสร็จปุ๊บ แล้วก็ เช็ดบริเวณรอบหัวพิมพ์เนี่ยครับ เช็ดหน้าสัมผัสวงจรตรงนี้นะครับ อย่าให้มีเศษหมึกหรือว่าน้ำหรือมีของเหลวไปสัมผัสที่วงจรเดี๋ยวมันอาจจะ error เวลาใส่เข้าไปได้นะครับ เช็ดเสร็จปุ๊บแล้วก็ เอาใส่เข้าไปในเครื่องตามเดิมนะครับผม ใส่ในช่องเนี้ย ใส่เสร็จปุ๊บปิด นี่ลงแล้วกด ล็อกนะครับไม่ให้อากาศเข้า แล้วก็ดันไปด้านขวาสุด ปิดฝาอันนี้ล็อก หมึกลงนะครับ แล้วก็เปิดเครื่องเทสกัน เสียบปลั๊ก เปิดเครื่องนะครับผม หัวพิมพ์วอร์มแล้ว แล้วก็ ปิดฝาส่วนนี้ลง โอเคครับพอเราสั่งล้างหัวเสร็จปุ๊บแล้วก็มา print test จากตัวเครื่อง กดปุ่ม stop ค้างไว้นะครับแล้วรอไฟ กระพริบสีส้มหนึ่งครั้งแล้วก็ปล่อยมือนะครับผม กดแช่ ไฟกระพริบหนึ่งครั้งปล่อยมือ เราก็จะมาเช็คหัวพิมพ์นะครับว่าสีเหลืองออกหรือเปล่านะครับผม โอเค นี่ครับ นี่อีกวิธีหนึ่งที่เราแก้ง่ายๆนะครับผม สีเหลืองมา ส่วนต้นฉบับตัวนี้เหลืองไม่ออกนะครับผมเนี่ยดำน้ำเงินแดงเหลืองขาด แต่พอเราผ่านกระบวนการล้างหัว ที่ผมสอนเมื่อกี้เนี่ยก็เหลืองมาครบครับผมเนี่ย เดี๋ยวผมเทสใบใหม่อีกใบหนึ่งนะครับ นี่ครับ print test อีกครั้งหนึ่งนะครับ ออกมาครบครับครบ ทุกสี ดำน้ำเงินแดงเหลืองครบออก ทุกสีนะครับ ก็คือเป็นวิธีการไล่หมึกอีกวิธีนึงนะครับผมไล่แบบ ไม่ต้องยุ่งยากเหมือน คลิป2คลิปที่แล้วที่ผมเคยทำสอนครับ เพราะว่า2คลิปนั้นมันค่อนข้างจะเปลืองหมึกนิดนึงแต่วิธีนี้ก็ไล่โดยการที่ใช้อุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับผมมันจะ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณแล้ว ที่ติดตามรับชมรับฟัง คลิปวิดีโอนี้นะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ